ปลดซากลงจากไหล่หลงบ้าใบ้ระหกระเหิน ทั้งหลายที่ได้เทินล้วนเปลือกนอกลวงหลอกตาคือแบบ เราอ่านแล้วเราเฮ้ย อันนี้มันลึกซึ้งนะคือ
เวลาที่หลายคนมีรายได้มากขึ้นมีเงินมากขึ้นเนี่ยก็มักจะยกระดับไลฟ์สไตล์ของตัวเองตามเงินที่มีก็เลยกลายเป็นว่าเป็น lifestyle inflation
คุณค่าของชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่ เราพึ่งตนเองได้มากกว่าพี่รู้สึกว่าผลตอบแทนทบต้นเนี่ยคือสิ่งที่เสมอภาคเหมือนแสงอาทิตย์เลยอะสวัสดีค่ะพี่นุชวราพันธ์วงศ์สารคามเจ้าของเพจ
ครับ
VI บ้านบ้านนะคะและนี่คือสรณสมถะของพี่
รายการเราคุยกันมา3ตอนนะครับตอนนี้เป็นตอนที่4แล้วครับ เราตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่าสรณสมถะ เพราะว่าเวลาที่ใครได้คุยกับพี่นุชหรือว่าเข้าไปอ่านใน Facebook ของพี่นุชเนี่ยพี่นุชก็จะพูดเสมอว่าพี่นุชใช้ชีวิตโดยยึดความสมถะเป็นสรณะนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะชวนพี่นุชคุยต่อว่าทำไมครับถึงยึดเอาเรื่องของความสมถะเนี่ยเป็นแก่นหรือว่าเป็นหลักในการใช้ชีวิตคำว่าสมถะในความหมายของพี่นุชคืออะไรครับ
พี่ก็อ่านหนังสือธรรมะบ่อยๆจริงๆอ่านมาตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะหนังสือธรรมะเนี่ยอ่านตั้งแต่มัธยมต้นม.1
ครับ
ม.2 แต่ว่าเราก็ไม่ใช่เชิงจะเป็นในสายที่แบบไปวัดไปวาไปนั่งปฏิบัติธรรมเนี่ยแต่ว่าเราคิดว่า มันมีเหตุมีผลแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างคำว่าสมถะที่เจออย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นพระก็อาจจะแบบ ไปในแนวที่ สุดขั้วคนธรรมดาทำไม่ได้แต่พี่ว่าเราเอามาประยุกต์ในชีวิตได้ก็คือพอใจ คล้ายๆประโยคที่เราได้ยินบ่อยๆประมาณว่าพอใจในสิ่งที่มีและยินดีในสิ่งที่ได้แต่พี่อยากจะเติมเข้าไปอีกนิดนึงว่าอาจจะยินดีในสิ่งที่ไม่ได้ด้วยก็ได้นะ
อืม ครับ
คือประมาณว่า เราไม่ต้องได้ทุกสิ่งหรอกแต่ว่าถ้าหากว่าสิ่งที่มันได้เนี่ยสำหรับบริบทของเราแล้วมัน ก็โอเคแล้วนะ มันก็พอใจแล้วอะไรประมาณ
สมถะของพี่นุชนี่คนที่จะสมถะต้องใช้ชีวิตกันยังไงครับ
ถ้าให้ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมเลยเนาะของพี่เนี่ย ก็ กินอยู่ง่ายอะแล้วก็ไม่ค่อยได้ขวนขวายว่าอาหารมันจะต้องแบบเป็นหน้าตาดีต้องเป็นร้านเลิศหรูหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่
อืม
คือมองที่แก่นของมันเลยมองว่าอาหารนั้นคืออาหาร
ครับ
ก็คือ เราอยากได้โปรตีนเราอยากได้อะไรเงี้ยวันวันนึงเราพอหรือยังเอามันมารวมๆกันบางทีอยากได้โปรตีนจากไข่ก็เอาไข่ต้มมา เอามีปลาทูสักตัวมีน้ำพริกมีผักจบเลยอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
มันไม่ต้องผ่านวิธีการอะไรมากมาย ก็ได้แล้ว
อยากกินร้านอาหารหรูๆไหมครับอยากกินอาหารอร่อยๆไหมหรือว่าเวลาเห็น ใครไปกินอะไรกันอยากไปกินตามหรือเปล่า
น้อยมากที่จะเกิดแต่อาจจะมีบ้างที่อาหารอันนี้มันแปลกดีวิถี
ครับ
มันนำเสนอวิถีชาวบ้านมาบ้างอะไรเงี้ยอาจจะอยากไปเห็นไปดูแต่ว่า ถ้าสำหรับว่ามันหรูมันแพงมัน อะไรเงี้ยไม่เคย
การใช้ชีวิตแบบสมถะครับ มันทำให้พี่นุชมีความสุขยังไงครับ
มันก็ สุขง่ายเลยคือพี่อะ อยู่กับบ้านเฉยๆพี่ก็ happy นะเหมือนกับ
อืม
เรารู้สึกว่า สุขภาพเราแข็งแรงดีอะแล้วก็ เงินที่เราหาไว้เนี่ย ก็พอใช้แล้วนะแล้วก็
ครับ
ใช้ชีวิตได้ถูกต้องพอสมควร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็มีความสุขแล้วแล้วก็หรือถ้าจะเดินทางออกไปไหนบ้างเนี่ย ก็มีไปเดินป่าไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ทุกๆขณะของเราอะเรา happy อย่างบางที ไปเดินป่าเนี่ยพี่เห็นปลวกเนี่ยปลวกเขาเดินกันเป็นแถวเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปนั่งดูปลวกนั่งดูเขาที่บอกว่าเราเคยเรียนวิทยาศาสตร์มาว่าเขาจะใช้ลิ้นแตะก้นกัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูเฮ้ยจริงแฮะเอาภาพจากกล้องมาขยายดูนิดนึงแล้ว เรารู้สึกว่ามันทำให้เราอะ เคารพวิถีของทุกๆสิ่งที่มันเป็นอยู่ ตามนั้นแหละแล้วก็ เห็นแล้วเราก็แฮปปี้แล้ว
ครับ
พอใจแล้วอะไรเงี้ย
จุดเริ่มต้นของวิธีคิดว่าเราเนี่ยควรจะใช้ชีวิตแบบสมถะ ควรจะ สุขง่าย ควรจะมีชีวิตให้ง่ายๆไว้นะครับจุดเริ่มต้นของพี่นุชมาได้ยังไงอะเพราะว่า พี่นุชเป็นนักลงทุนใช่ไหมครับผมเชื่อว่านักลงทุนหลายคนเนี่ย มีเป้าหมายก็คืออยากจะ มีเงินมีความมั่งคั่งมีความมั่นคงแล้วก็แน่นอนครับก็คือถ้าเกิดเรามีเงินมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้เงินแบบซื้อสิ่งที่เราอยากได้ไปในที่ที่เราอยากไปไปท่องเที่ยว หรือว่า ซื้อของฟุ่มเฟือยได้เพราะว่าเรามีเงินแล้วนะครับแต่พี่นุชเนี่ยกลับมองตรงกันข้ามอะจุดเริ่มต้นของความสมถะพี่นุชนี่คืออะไร
จุดเริ่มต้นมันอาจจะมาจาก เหมือนถ้ามองไล่กลับไปที่ชีวิตอาจจะเหมือนแบบเฮ้ยเราเคยไม่มีมา
ครับ
เราก็เลยพอใจง่ายแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวพอวันที่เรามีมากขึ้นเหมือนที่น้องปั๊บบอกเราก็พอใจง่ายอีกก็เลยคิดว่าถ้าอยากจะย้อนกลับไปอาจจะให้เครดิตของหนังสือเล่มนึงด้วยพี่ชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กๆแล้วบางทีไปถูบ้านให้น้า แล้วก็ไปเช็ดชั้นหนังสือเขาเนี่ยเราก็น้าเป็นคนอ่านหนังสือแบบพวกรางวัลซีไรต์หรืออะไรเงี้ยแล้วเราไปเจอหนังสือเล่มนึงจำไม่ได้ว่าชื่อหนังสืออะไรเขาจะมีบทกลอนประมาณว่า
ครับ
จำบทเนี้ยได้ตั้งแต่ม.1 ม.2 จำมาเลยนะ
อืม
ปลดซากลงจากไหล่หลงบ้าใบ้ระหกระเหิน ทั้งหลายที่ได้เทินล้วนเปลือกนอกลวงหลอกตาคือแบบ เราอ่านแล้วเราเฮ้ย อันนี้มันลึกซึ้งนะคือ ม.1 แต่เรารู้สึกลึกซึ้งกับอันเนี้ยแล้วเราก็เอามาใช้ในการมองดูชีวิตผู้คนน่ะ คือตอนเข้ามาเรียนในกรุงเทพพี่ชอบเดินกลับบ้านตอนเย็นๆทุกวันน่ะเดินกลับแล้วเราก็
ครับ
เอาสิ่งนี้มาดูว่าหลายคนแบกอะไรอยู่ไหม
อืม
หลายคนไม่ปลดซากไม่ปลดอะไรลงจากไหล่คือเขาคิดว่าเขาแบกของมีค่า หรือบางคนอาจจะไป ได้มาซึ่งบ้านซึ่งรถยนต์หรูแต่ว่าหนี้มันเยอะมากอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังยินดีที่จะแบกแต่ว่า หลายครั้งก็ไปแบกให้คนอื่นดูด้วยซ้ำไปตัวเองจะไม่ได้เห็นสิ่งที่ตัวเองแบกหรอกในธรรมชาติอะเนาะแต่ว่าเรามักจะแบกให้คนอื่นดูหรืออะไรเงี้ยแล้วก็หลายคนที่มีชีวิตที่ ลำบากและทุกข์บางคนก็มาคุยให้เราฟังเนี่ย เราจะมีคำถามเขาว่า
ครับ
เราไม่เอาสิ่งนี้ได้ไหม เราอาจจะละสิ่งนี้ลงไปได้ไหมเราเห็นเลยนะจากที่เขาเล่ามาเนี่ย
อืม
มันเป็นทางที่แบบ เหมือนภาระจะหายเขาบอกไม่ได้หรอกเพราะว่าคนอื่นเขาทำกัน เราก็ต้องทำไหม หรืออย่างเช่นพ่อแม่บางคนลูกไปเรียนพิเศษก็ต้องเรียนกับเขาทุกอย่างบัลเล่เราก็ถามว่าถ้าเงินไม่พอเนี่ยต้องเอาบัตรไปรูดแล้วมันไม่ไหวเนี่ย
อืม
ก็คือไม่ให้ลูกเรียนบัลเล่ได้ไหม เราเห็นเลยนะตัดวงจรให้คุณได้เลยเขาบอกไม่ได้ ต้องเรียน
อืม
คือเรารู้สึกว่า กลอนนั้นอะมันก็ กลับมาให้เราเห็นอีกครั้งหนึ่งว่า ปลดซากลงจากไหล่คือมันอยู่ที่ว่าเราจะยอมปลดไหมแค่นั้นแหละ <chuckles>
ครับ เวลาที่หลายคนมีรายได้มากขึ้นมีเงินมากขึ้นเนี่ยก็มักจะยกระดับไลฟ์สไตล์ของตัวเองตามเงินที่มีก็เลยกลายเป็นว่าเป็น lifestyle inflation
ใช
ยิ่งมีเงินมากก็จะมีแนวโน้มว่าจะใช้เงินมากนะครับ
่ ใช่
พี่นุชทำยังไงครับที่จะสามารถรักษา แม้ว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้ต้องใช้เงินเพิ่มตามรายได้ที่มีเนี่ยพี่นุชมีวิธียังไงครับ
แทบไม่ต้องหาวิธีพอเราใช้ชีวิตแบบเนี้ยประมาณว่า
ครับ
มีสมถะเป็นสรณะคือแบบ เราพอใจแล้วเราอะไรแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่าคุณค่าของชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่ เราพึ่งตนเองได้มากกว่าเรา
ครับ อืม
พอเราพึ่งตนเองได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนด้วยเนี่ยผลของมันก็คือ เราจะแบบรู้สึกมีอิสระ พอเรารู้สึกมีอิสระเนี่ยมันเหมือนกับเราไม่ต้องไปแสดงอะไรบางอย่างให้คนอื่นดูเลยอะ
ครับ
พี่มองว่าบางทีอะ ถ้าเราไม่มีอิสระมากพอเราจะไปอยู่ภายใต้การควบคุมของคนอื่นทันที
อืม
การที่เราต้องไปอาจจะ ใช้ชีวิตให้หรูหรืออะไรเงี้ย ของบางคนน่ะดีเขาก็ มีเงินเยอะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อแล้วก็สบายแล้วก็ แต่บางคนน่ะที่ไม่มีแล้วพยายามไปทำอย่างนั้นน่ะพี่มองว่ามันเหมือนกับไปตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสายตาของคนอื่นแล้วอะ
ครับ
อันเนี้ยต่อให้จะหาเงินมาได้ยังไงอะก็ขาดซึ่งอิสรภาพทางการเงินอยู่ดี
ครับ
เพราะว่าเอายกอิสระภาพนั้นน่ะไปอยู่ใน
อืม
ในมือคนอื่นในสายตาผู้อื่นในการตัดสินของคนอื่น
อืม
ยอมไม่ได้ที่คนอื่นจะตัดสินแล้วเราด้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ จะด้อยบ้างก็ได้ดูไม่ดีบ้างก็ได้อ่ะ
อืม
คำนี้พี่เขียนบทความบ่อยๆแล้วก็ แบบแฟนเพจเขาก็จะชอบ ถ้าเขียนบทความนี้เขาจะเข้ามาแบบแทบทุกคอมเมนต์แบบเฮ้ยดูไม่ดีบ้างก็ได้
อืม
เอ้ยคีย์นี้เขาอยากจะจำเอาไปใช้ในชีวิตอะไรประมาณนี้
ครับ มันยากไหมครับที่จะทำตัวให้แตกต่างเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ ใช้ชีวิตตามกระแสอะครับก็คือเห็นใครทำก็อยากจะทำตามเห็นแฟชั่นอะไรก็อยากจะไปอยู่ด้วยเห็น trend อะไรก็ไม่อยากจะตก trend นะครับแต่พี่นุชบอกว่า ก็ดูไม่ดีบ้างก็ได้จริงๆพูดเหมือนง่ายนะครับแต่เวลาทำมันง่ายหรือเปล่า
มันง่ายเลยเพราะว่ามันอาจจะมันเป็นวิถี
ครับ
แต่พี่เพื่อให้ผู้ฟังได้ประโยชน์เนาะพี่คิดว่าสำหรับบางคนที่รู้สึกว่ามันยากเนี่ย
อืม
อยากให้ลองไปถามตัวเองดีๆว่ามันยากตรงไหน
ครับ
มันยากตรงที่ เราแคร์คนอื่นมากไปหรือเปล่า แล้วในทางจิตวิทยาเขาจะบอกว่าหลายคนเนี่ยต้องการการยอมรับจากคนอื่นก็จึงทำสิ่งต่างๆมาแล้วก็ที่ถ้าเรารู้อยู่ว่าเบื้องหลังจิตวิทยาที่มันมาขับตัวนี้อยู่อะเราจะฝืนมันได้ไหม
ครับ
ลองสิลองทำ
อืม
ลองฝืนมันดูสัก1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งแล้วดูผลของมัน คือทันทีที่เราตัดแต่ละเรื่องแต่ละครั้งได้เนี่ย พี่เชื่อว่าทุกคนจะรู้สึกอิสระขึ้นมาเลยอะ
ครับ
โดยที่ยังไม่ต้องไปมีอิสระทางการเงินก็ได้นะ แต่แบบมันอิสระขึ้นมาแต่ละเรื่องแต่ละครั้งที่เราทำได้อะก็อยากให้ลองก้าวข้าม
ครับ
จิตใจตรงนี้ดู
มีคำแนะนำไหมครับทำยังไงครับถึงจะ สามารถ มีความมั่นคงในจิตใจนะครับไม่คล้อยตามสังคมไม่คล้อยตามกระแสแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่เป็นความต้องการของตัวเองจริงๆครับ
โอ้ คือ <laughs> อาจจะค่อยๆค่อยๆสร้างคุณค่า ในตัวเองแล้วก็อย่าส่งจิตไปออกนอกไปดูคนอื่นเยอะเพราะว่าบางทีเนี่ยพอเราดูคนอื่นเยอะๆอะ ความสุขของเราอะมันจะกลายเป็นความสุขที่ต้องมี benchmark ก็คือ ฉันจะสุขเมื่อฉันมีอันเนี้ยเท่ากับคนนี้ ฉันจะสุขเมื่อฉันได้ทำสิ่งนี้เหมือนคนนี้ แต่ถ้าหากว่าเราอะน้อมใจกลับมานะพิจารณาตัวเองบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่า มันไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องเหมือนใครแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปเผลอๆเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าโลกภายนอกเขาทำอะไรกันอยู่ชนิดที่ไอ้แบบเนี้ยมันคือ
ครับ อืม
กระแสสุข ไม่เข้าร่วมมันแต่ต้นเลยอะแล้วเราก็ไม่ต้องมาแบบทำใจให้กระโดดออกตอนหลัง
ครับ ในเรื่องวิธีการลงทุนบ้างครับนักลงทุนที่เป็นคนสมถะครับ จะมีวิธีการลงทุนแตกต่างจากนักลงทุนทั่วไปยังไงครับเพราะว่าเวลาที่เราเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยแน่นอนว่าเราก็อยากจะทำกำไรให้ได้เยอะที่สุดเราก็อยากจะไม่สมถะแล้วครับ คนที่เป็นคนสมถะเวลาลงทุนจะลงทุนยังไงครับ
ถ้าเป็นพี่
ครับ
ก็คือพี่ก็รู้สึกว่า การลงทุนเนี่ยทำให้ชีวิตเราดีมากขึ้นกว่าวันก่อนๆเยอะมากแล้วนะ
ครับ
แล้วพี่รู้สึกพอใจมันมากเลยอะแล้วก็เราก็มาดูว่าไอ้ท่าเนี้ย ที่เราพอใจก็คือเรา ได้ปันผลมาเรา กลับไป reinvest สะสมหุ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วให้ผลตอบแทนทบต้นมันทำงานพี่รู้สึกว่าผลตอบแทนทบต้นเนี่ยคือสิ่งที่เสมอภาคเหมือนแสงอาทิตย์เลยอะ
ครับ
เหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาคือ ถ้าคุณใช้มันจริงๆเนี่ยมันจะทำงานให้คุณแล้วพี่เชื่อว่าทุกๆคนก็ทำได้แล้วพี่ก็เคยได้รับผลของมันมาแล้ว พี่ก็รู้สึกว่า พี่อะขยันแค่นี้มีความสามารถแค่นี้แล้วเราจะแบบ กระโดดเข้ามาระหว่างหุ้นร้อยเด้งเนี่ยมันคงจะเป็นความหวังที่ผิด
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่หวังผิดเราจะไม่ผิดหวัง
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าตั้งแต่เข้ามาลงทุนก็ไม่ได้หวังว่าแบบ จะร้อยเด้งจะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เนาะมันก็เลยลงทุนไปเนี่ยพี่ก็รู้สึก เท่าที่มันจะพอกพูนของมันเนี่ยเราพอใจแหละ
อืม ครับ
แค่นี้
สุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่นุชแนะนำหน่อยครับว่าหลายคนที่รู้สึกว่า เหนื่อยเหลือเกินแบกรับอะไรไว้เยอะมากแล้วก็อยากจะปลดแต่ก็ปลดไม่ได้เพราะว่า ยังทำใจไม่ได้หรือว่ายังสนใจคนรอบข้างอยู่นะครับยังแบกอะไรอยู่เยอะเนี่ยพี่นุชจะมีคำแนะนำยังไงที่ให้ คนที่กำลังอยากจะมีชีวิตที่เป็นสมถะนะครับสามารถเจอความสงบเจอแก่นแท้เจอความสมถะได้อย่างจริงๆครับ
ก็ อาจจะลองเหมือนที่พี่จำ บทกลอนนั้นไว้อะนะปลดซากลงจากไหลลงว่าไว้เราหกเราเหินคือถ้าใครมีโอกาสได้ดูคลิปนี้ก็อาจจะลองเอาไปเขียนไว้หรือท่องไว้ในใจเนาะแล้วลองค่อยๆสิ่งต่างๆมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวถ้าเราเคยหลงไปกับความสุขภายนอกหรือการวิ่งไล่ตามจากข้างนอกเนี่ยก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนตัวเองทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ให้คะแนนบวกมันไว้ แล้วในที่สุดน่ะ มันเหมือนเราเติมน้ำดีเข้าไปอ่ะเราจะค่อยๆไล่น้ำเสียถ้า in case น้ำเสียคือการ วิ่งตามกระแสคือการไล่ตามผู้อื่น แล้วเราก็จะค่อยๆเห็นว่า น้ำดีอ่ะมันเพิ่มขึ้นแล้วเราจะมีกำลังใจพี่เชื่อว่า
ครับ
ทำได้เพราะว่าลูกเพจ VI บ้านๆเนี่ยอยากจะยกตัวอย่างพวกเขามาเป็นสิ่งที่ดีเด่นมันทำให้พี่รู้สึกว่า มีคนทำได้จริงเพราะเขามารายงานตัวว่าเขาทำอะไรลงไปแล้วเปลี่ยนแปลงอะไรพี่ก็เชื่อว่า
ครับ
ทุกๆคนจะทำได้จริงค่ะ
ครับขอกลอนที่พี่นุช ใช้เป็น
เมื่อกี้นี้
ทิศทางในการดำเนินชีวิตนะฮะเรื่องของความสมถะขออีกครั้งหนึ่งครับ
อีกครั้งหนึ่งเนาะปลดซากลงจากไหล่หลงบ้าใบ้ระหกระเหิน ทั้งหลายที่ได้เทินล้วนเปลือกนอกลวงหลอกตา
ขอบคุณพี่นุชมากครับ
ครับ
ถ้าชอบรายการของเราแล้วก็ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆด้านการลงทุนอย่าลืมกด follow กด subscribe กดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางของเพจ The Opportunity นะครับ